ตัวอย่างหนัง
Home Sweet Home
Rebirth
ไปชมกันครับ
ไปชม ครับ
แย่งไงแย่งพูด
เหี้ย
Mom, look! Isn't it so pretty? You can go back to the hotel and finish your business or whatever, and then I'll follow you later.
ซับแม่งตัว ใหญ่ชิบหาย
อืม
It's my job, right?
คือมาถ่ายที่ไทยเนาะ
We're your family.
อืมถ่ายที่
สวยว่ะ
Life's not a destination, Jake.
ไทยเลย
It's what happens here and there.
คุณคุณนะเด็กคนนี้
ยาย่า
ว้าว ว้า ว
Jake, what's happening?
อืม
Get back in there, hide.
No, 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 you're coming with us.
It's gonna be okay, I promise.
Freeze!
Drop your weapon!
Hello, American.
Hell is coming, and you can't stop it. Thank you for killing me.
ว้ายว้าย
เฮ้ยคุณคุ้นนะไอตัวแดงแล้วระเบิดอ่ะ
อื
You helped him finish the blood
มสวย
อืม
ritual, and by doing so, you have opened the gates of hell.
วัดบน เขา มาแล
อ๋อเหมือน
้ว
อ๋อเปิดประตูนะ
เปิดจักรวาลผี
Hell demons are free to roam in earth.
ไคจูไหมไคจูไหม
อืม
อืม
เฮ้ยมีผีนักผีนักศึกษาด้วยนะเมื่อกี้
อ่า
อืม
ว้าย
ตัวเอกต้องมา
I just want to find my family. You are the gatekeeper. You're the only one with the power to close the gates of hell.
เออ อ๋อ
Are you ready, Jake?
อืม
อืม
Jake, come on!
Home Sweet Home
Daddy, are you okay?
I'm not.
เหมือนไททันเลย
เออเหมือนไททัน
เออ
เป็นไงครับ ความรู้สึกหลังชมตัวอย่าง
Home Sweet Home
อืม
เป็นไงบ้าง
ไม่เคยไม่เคยดูตัวอย่าง Home Sweet Home มาก่อนไม่รู้ว่าเขาจะทำเป็นหนังด้วยแต่ว่าเคย
อ๋อ ดูเกม
ดูเกม
อ่าดูเกม
อันนั้นน่ะมันจะมีความเป็นผีแบบผี
อ๋อ อันนี้ใช่
ผีเลย
ผีนางรำไหม
แต่
ใช่ใช่
Home Sweet Home เนี่ย
ใช่แต่ใน teaser นี่ยังไม่เห็นผีนางรำนะ
แล้วใน teaser มันดูมีความเป็น
เออ
monster
อ่าอ่า
เออ
มากกว่าผีอีกอะ
อ่าใช่
ผมว่ามีการดัดแปลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตามชื่อเลยนะ
เออ
Rebirth
Rebirth
รีเบิร์ด
เกิดใหม่
คือเขาจะไม่ไม่ไม่ได้แบบเล่าเกี่ยวกับเส้นเรื่องในเกม
อ
อา ใช่
เขาอาจจะมีการตีความหมาย
า
คือยืมชื่อ Home Sweet Home นี่แหละ
อา
แต่ตีความใหม่
แต่ตีความหมายใหม่
ตีความหมายใหม่
อา
เออ กลายเป็นแบบว่าอีกเส้นเรื่องหนึ่งไปเลยอ่ะ
มันมันเหมือนแบบตีความหมายแบบเปิดแบบ เกิดการระเบิดแล้วเปิดโลกผีขึ้นมาบน
อา
บนโลกมนุษย์อะไรประมาณเนี้ยเออ
อะไรอย่างเงี้ยเออแบบเพราะว่า
ไม่แน่ว่าเขาอาจจะมีภาค สอง และอาจจะมีนางรำ
หรือ
อา
กับ
เปล่า
ก็ไม่แน่
เปรตโผล่มาก็ได้
อา
เอออ๋อในเกมมีเปรตด้วยเหรอ
เออ มี เดินนอกบ้าน
หรือว่า Titan ตัวนี้เป็นเปรต
เป็นเปรตในการตีความของเขาเองนี่
เออ เออ
ของอเม
คือเปร
เออไททัน
ต
อ๋อของฝรั่งเขาจะตีความ
เมื่อกี้ เออ
เขาตีความเป็นโครงกระดูกงี้
ว่าเปรตเนี่ยคือเป็น เป็นโครงกระดูกตัวสูงๆ
เป็น เออ
อา
อะไรเงี้ยอ๋อ
เป็นไปได้นะ
ถล่มตึกด้วยนะ
ถล่ม นไททัน
เออ ไททัน
<laughs> ผมนึกว่า
ไททันอะ กินคนอะ
Attack on Titan
เออ
เออ
แล้วก็บางฉากอะครับ ผมมีความรู้สึกว่าสวย
อืม
เออ
อืม
เป็นหนัง
เหมาะสมกับหนัง
ไซไฟอีกเรื่องก็ได้นะที่สวย
เรีย เอ่อไซไฟอีกเรื่องนึง
อืม
แล้วก็เป็นกึ่งกึ่งแนวแบบแอคชั่นหน่อย
เออ อา
มันดูเป็นไซไฟ แอกชัน แล้วก็ monster อะ เป็นหนังปีศาจอะ เป็นหนังสัตว์ประหลาดมากกว่าที่จะแบบหนัง
เออ
จะเป็นอืม
ผี
ใช่
ซึ่งเนี่ยไม่ค่อย
อืม
ไม่ ไม่ค่อยเห็นแบบว่ามาถล่มบ้านเมืองเราเนี่ย
เออ โดนถล่มอะไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอผี ไม่ค่อยเจอ
เออใช่
เออ
สัตว์ประหลาด monster มันก็เลยแปลกตาไง
ที่มาถล่มเออใช่
อา
เออ มาแบบถล่มตึกในประเทศไทย มีองค์พระอยู่ด้านห่ลัง
อาใช
เออ
อะไรเงี้ย เออ เราก็เออ
เออ ๆใช่ๆใช่
มันเป็นมิติใหม่เหมือนกันก็คาดว่า เอ่อ ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย
อืม
จะ
ประสบความสำเร็จอะ
เออ ผม ผมว่านะสำหรับ
เออ
อืม
เกมด้วย จะได้กลุ่มที่เป็นหนังด้วย
เออ
แล้วกลุ่มที่เล่น
เออ
มีคน
เล่น
เกมก็อาจจะ
อา
เกม
ไปดู
เออ แล้วกลุ่มที่เพิ่งดูหนังก็จะไปเล่นเกมด้วย
เออผมว่านะ
อะไรอย่าง
อา
เออ
งี้
มี มีกี่ภาคแล้วครับเนี่ย ผมไม่ทราบเลย
โอ้โฮ หนูก็
Home Home มี สอง เปล่า ถ้า สองหรือสาม
โอ้หนูก็จำไม่
นี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะ
Home Sweet Home เนาะ เออ เดี๋ยวกลับไปดูแบบพวกเกมหน่อยอะไร
เออถ้าเป็นเกม
เออ
เออ
เงี้ยเออ เนี่ยผมดู แต่ แต่ผมก็ไม่เคยเล่นเกมนะ แต่เขารู้ว่าแบบเป็นผีเกี่ยวกับนักศึกษา แล้วก็ผีนางรำเนี่ย
เออ
อาใช่
คุ้นๆเนี่ยจะประมาณเนี้ย
มันจะมีความ เกมมันจะมีความหลอนกว่า มีความไทยกว่า มีความแบบ ฟีลแบบหนังผีแบบผี
มันมันเป็นยังไงนะเป็นบุค
ก็คือ
เลยอะ
มันเป็น
ในเกมนี่คือบุคคลที่หนึ่งเหรอ
ใช่ ๆมันคือผีจ๋า
ใช่ๆเป็นผีเลยอะ
ๆเลยอะ มันคือผีไทยเรา
อ๋
งี้แหละเออ
อืม
อ
ในเกมอะ
และค้นหาตาม
อืม
ตามหาภารกิจเป็นยังไงในเกม
อา ตัด
ก็จะมี mission
ก็ประมาณ
อืม
อืม
อ๋อ อันนี้ก็คงคล้ายๆกัน
ใช่
และยิ่งนักแสดงเป็นคุณยาย่าด้วย
ญาญ่าด้วย
อืม
เออ
แล้วญาญ่า speak English ทั้งเรื่อง
เออ
เขา เขาเก่งเขา
เขา เขาทำได้อยู่แล้วเขาเก่ง
เขาเขาเก่ง
เก่งอยู่แล้วเออ
อยู่แล้ว
เขาอันนี้อยู่แล้ว
ซึ่ง เอ่อ ตัวหลักเนี่ยก็จะเป็นต่างชาติแทบทั้งหมดเลย มีเด็กคนนั้นด้วย
อืม ๆ
ก็เข้าวันไหนนะ จำไม่ได้
เขาเขียนว่า Coming soon อะ
เออ ยังไม่บอก
แต่
ยังไม่บอก
เออยังไม่บอกนะครับก็เดี๋ยวผมคาดว่าน่าจะมี
ไม่ได้บอกว่าแบบมาเมื่อไหร่
trailer ตัวใหม่
อา
อา แน่นอน
เออเป็น Final Trailer
อาใช่
หรือนางรำอาจจะมาอันนั้น
เออมัน
เออ
เอออาจจะ
ยังยังไม่เฉลยหมด
เอ
เอออาจเป็นไปได้
เออ ยังไม่เฉลยหมด
อๆ อ
เป็นไปได้
เออ แต่เนาะ
า
เพราะว่าอาจจะแบบว่าเปิดตัวหน่อยว่ามีภาพยนตร์ฉันอยู่บนโลกใบนี้นะ
ใช่ อา
เอ
อา อันนี้
แต่
อ
แค่ เออ
ยังไม่ ไม่ ไม่แง้มทั้งหมด
ไม่เออ
ใช่อันนี้แค่ตัว ตัวแรกเอง
ตัวแรกเออ
เออเออตัวแรกเอง
ต้องรอตัวที่สองเออ
อืม
เออ ก็รอติดตามชมนะครับ Home Sweet Home
ครับ
Rebirth
อา
อืม